เอาแนมไปพอหลายดอกเนาะบาดนี้
พอที่
เอาลุยลุยลุยเข้าบาดนี้
ลุยตัวนี้ก่อนจ้า คุณ
นั่น
อุ้ยขาอวบๆเลยจ้า
ถึงความมันนำกันพี่น้องเศร้านี่ อึ่งกับมันเห็ดกับมันได้บาดนี้
อุ้ย ปุ่นขาเป็นขาดอกเป็นดอกเด้อจ้าปุ่น
พูด ฝนตกมาคนกะหาวเขียดกะหาวพี่น้องห้องแซวเลยเขียดก็ได้
ขาวอีหลี
อ่ะกับสวัสดีทักทายพี่ทักทายน้องย่ำเศร้าๆพี่น้อง พอกันบรรยากาศย่ำเศร้าๆฝนตกเด้อพี่น้องเช้านี้ จริงๆก็เตรียมการว่าสิเดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดล่ะพี่น้องแต่ว่ามาหอดชายป่าแล้วฝนลงอย่างหนักพี่น้องบาดนี้ ก็เลยสิเปลี่ยนแผนพี่น้องเปลี่ยนแผนจากเก็บเห็ดได้บาดนี้ เอาจับเอืองได้บาดนี้น้อยยายเกด
จ้าสวัสดีจ้ามือนี้ก็มาพอคนส่องป่าที่เขตในเสาร์วันที่สามพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะเป็นบรรยากาศเขาป่าพี่น้อง ในระหว่างทางพักกันหลบฝนที่นี่พ่ออึงเด้อพี่น้องเพิ่นเต้นออกแซวเลยตามทาง ที่ได้จับอึงกลางเว้นได้บ้านี้ฝนตกกลางเว้นพาพี่พาน้องจับอึงกลางเว้นพี่น้อง่ของแน่นั่น
แน อืมอืมอืม
อึงออกอึงออกอึงออกกลางเว้นพี่น้องบ้านี่ ฝนก็ลงอย่างหนักเลยตอนนี้เอาแล่นเลยบ้านี่ พักกันว่าสิไปเก็บเห็ดพี่น้อง พอดีมีฝนลงอย่างหนักอึงก็ออกพี่น้องบ้านี่ เอา แล่นจับอึ่งพูดต้นหาพุ่นยายเกดต้นเต้นแซวเลยพุ่น อึ่งอยากออกแห้งเอากล่องมั่วในเด้อพี่น้องโดนน้ำเปลี่ยนแนวจับหอดอึ่งกลางเว้นพี่น้องบาดนี้ พุ่นมึงแน่ยายเกดพ่ออีกแล้วสามโตพี่น้อง มึงแน่ อู้มือแรกนี่อึ่งเผาได้เพิ่นสิออก
แม่น
แต่ว่าย่ำกลางเว้นนี่เพิ่นอึ่งยางพี่น้องออกอึ่งไล่ นั่น อ๋อตอนนั้นสิไปแล้วยายเกด
ไปแล้วไปแล้วไปพี่ไปพี่ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว
เอาเอา ลงน้ำลงน้ำ
อ้า
เอากล่องแลนน้ำบ่ได้พี่น้องนี่ตัวนึง
นี่นี่จ้านี่นี่
นั่นนั่น เอาเอาไปมาได้ต้มเนาะยายเกดเนาะ
ต้มนี่ต้ม
โอ้เขาท่าพี่น้องอึ้งเพิ่นอยากออกแห้ง พุ่นทั้งพุ่นก็ได้หลายเติมคือกัน นั่นยายเกดตอนหนาพุ่นเห็นบ่แล่นอยู่นั่นนั่นนั่น เอา จับอึ่งกลางเว้นเด้อพี่น้องมานี่เพิ่นเต้นแซวเลยน้ำตามทางกลางเว้น
เฮ้ยออกกลางเว้นจับกลางเว้น
อืม เพิ่นรอมาโดนเด้
แมน
รอฝนมาโดนแห้งหลังจากนี้ล่ะพี่น้องสารพัดสารเพเฮ็ดสิเกิดละบาดนี้ ถือว่าหนักกว่าถูกรอบอยู่ฝนเนาะ นักดักหนาไว้เลยบ่
รักนะย่านเป็นเขาป่า
ช่วงฝนลิ้นว่างั้นนะเพิ่นออกข้างนอก
เมียนมันแบบฝนตกแห้งโอ้ย
อืม นั่นพี่น้อง
เธออึ้งหยังอึ้งวะอึ้งยาง
อึ่งล้าน อึ่งไล่อึ่งยางเอาเอา
โอ้ คือเร็วเถอะเอาบัดพ่นพ่องคือโตใหญ่เถอะ
มือแรกนี่อึ่งเผาสิออกมือแรกนี่
โอ้ยจัดจัดจ้า
ผู้จับกลางเว้นก็ได้เป็นตมเด้อพี่น้อง
แมน
ฮะบรรยากาศป่า หมายป่าบ้านน้องเมฆล่ะพี่น้องตอนนี้ ความซุ่มคิดว่าเต็มทีเลยพี่น้องตอนนี้เบิ่ง
พออีกบ่ยายเกด
น้ำพุ่น
เต้นมันหนีจ้า
เป็นอึ่งไล่อีกคือเก่าเนาะ
แมน
ถ้าเป็นกลางคืนพี่น้องอึ่งเผาเพิ่นค่อยสิออกกลางเว้นสิเป็นอึ่งไล่อึ่งยาง
เพิ่นอยากออกแห้งพี่น้องเอ้ยอึ่ง
โอ้ย
อืม ในต้มย่อนอยู่พี่น้องจับกลางเว้นก็ได้ ถ้าฝนบ่ขาดเม็ดเนาะ
แมน
ถ้าฝนบ่ขาดเม็ดเพิ่นสิเต้นออกมาเรื่อยพี่น้องถ้าฝนขาดเม็ดเพิ่นก็บ่ออกมา ได้หลายปานใดยายเกด ได้ต้มอยู่เนาะ
โอ้ได้ สิเป็นโลอยู่เด้
อืมได้เป็นโลอยู่พี่น้อง
ไปต้มเที่ยงแล้วจ้า
ป่านนี้บ่ได้ถ่ายถ้ำเนาะ
แมน
บางตัวก็บ่ได้ถ่ายถ้ำยายเกดแลนจับเลยพี่น้องตอนฝนตกบางหันฝนขาดเม็ดพี่น้องฝนลงเม็ดมาอีกแล้วพี่น้องมานี่
อ้าวแห้ง
หนาขึ้นเรื่อยพี่น้องฝน ว่าแต่ฝนลงเม็ดเถอะได้เพิ่นเต้นออกมาโลดึง
ตอนนี้ก็บอก
ว่าแต่ฝนหล่นเนาะยายเกด
อุ้ย คอยกับ
เพิ่นอยากออกแห้งพี่น้องมึงเนี่ย
ขอยกระแลนกระดาษอู้ไข่เต็มทองเลย
พูน เอาจับอึ่งกลางเว้นก็ได้ต้มแน่พี่น้องว่าแต่ฝนลงเม็ด
เด้อพี่น้อง
อุ้ย
ว่าแต่ฝนลงเม็ดมันเพิ่นเต้นออกมาโลด
ยายายาโอ้
เอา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 
ยกันกันมา
โอ้ยประกันมวนจับอึ่งกลางเว้นพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เฮ้ย
คักแห้ง อุ้ยกลางคืนขึ้นสิออกคักแห้ง
ขอข้าแล้วกันพูด
ฮะลุ้นน้ำกันอีกตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเพิ่นเตรียมสิเต้นไปน้องที่ไรยายเกดนั่น
แมนแมน นี่ตัวนึงผมเขาว่าเดี๋ยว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 
นั่น เออ นั่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คน
เอาจับบึงกลางเว้นพี่น้อง
โอ้
นั่น
ยไข่เต้นฟองจ้ะ
ไข่เต็มท้อง
พี่พี่ตัวนึงไปเห็นแม่มาพี่ ไหนล่ะที่นี่
มันหนีหรอบ่ ไหนล่ะ โอ้พี่
นั่น หืม บ่หันใส่ถุงมือบัดนี้มาที่ถอดเต้ามีแห้งบ่ได้เศร้าเลย
โอ้ว่าแต่ฝนลงเม็ดเพิ่นแม่นเพิ่นออกรถพี่น้อง นี่เพิ่นเตรียมสิมาน้องตัวนี้นี่ นี่มื้อแรงห้องแซวละน้องนี่ เอา
นี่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 
สองบ่
สองจ้ะเอาจ้ะพี่ก่อนพี่พี่คนหนาวเอง
เอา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 
ใช่ใช่ละตัวนึงนี่นี่
ไหนล่ะตัวนั้นโอ้นี่เด้นี่เด้
นี่นี่นี่
โอ้เข่าทาเข่าทา
นี่
โอ้ยบ่ได้เตรียมแนวมาใส่พี่น้องเอ้ยจับใส่ถุงขูนเต็มถุงเลย ได้เป็นโลสองโลเลยพี่น้องอุ้ยฝุ่นอึ้งอึ้งงูงูตัวนี้
งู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 
<laughs> งูงูมากินอึ่ง
มาเอาเด้
พี่พี่ บ่เป็นหยังงูดังแหบ่มีพิษ
ไอ้เดียวเอง
พูดไปแล้วพูด ลงไปเอาป๊อบ เฮ้ยจะเกตพออึ่งดีแห้งพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือเราเอาตัวพี่คนไปเลย
เอาตัวนั้นก้อนก็ได้เพิ่นที่ลงน้ำ เอาเลยเอาเลย
โอ้ยโอ้ยต่อบักไง
ไข่เต็มท้องเนาะ
แม่จ้า
มาเป็นครูเลยตัวนี้
เป็นครูเป็นครูคือหันตัวแม่ไอ้ตัวผู้ โอ้
น่า
ยผล
อึ่งไล่พี่น้องคนออกกลางเว้นมือแรกนี่อึ่งเผา
โอ้ยสุดยอดหมดเลย
สนั่นแล้วมือแรกนี่เอาอีกบ่
นี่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 
โอ้ยเพิ่นเต้นมาใหม่บ่ยายเกด เอาที่แรกเห็นตัวเดียว
โอ้ยที่เห็นตัวเดียวมันเดียวไปตั้งนานมันเห็น
นี่พี่น้องที่แรกเพิ่นเห็นตัวนี้แน่ไปน้ำมาผิดตัวหนึ่ง พี่
โอ้ยเอาตัวพี่ก่อน
นี่ เอาใครอยู่เพิ่นบ่แค่
กดฝนตกมันบ่แค่ได้
อืม ถ้าฝนหยุดนี่เต้นเร็วๆ
แมน
เอา มันอึ่งอยู่หมองเดียวพี่น้องเอ้ยจอดรถอยู่จุดเดียวจับเอาจับเอาบาดนี้
ดู ย คนมาเป็นครูเนาะ
อืมเพิ่นสิลงว่างน้ำเด้ ลงหนอง
เอ้ย เอ้ย
บัดกลางคืนแท้ๆไปพากันไปหาจับสองสามรอบเด้อปีนี้บ่หมาน
แมน
บัดสิหมานมาหมานกลางเว้นพี่น้องบาดนี้ ฝนถึงเพิ่นเนาะพากันแล่นแซวเลยบาดนี้
แมน
พอจักโตจักเกตอยู่หัน โอ้เพิ่นเตรียมมาลงหนองนี่เนาะ จักโตอีกหนึ่งบรรยากาศจับบึงกลางเว้นพี่น้องพูนพูน
เอาตัวนี้ก่อนโอ้ ใส่ละใส่ละ
พูนเขาอุ้มแล้ว
อุ้ยเขาอุ้มแล้ว
นั่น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 แนมรัดวังหันว่าเพิ่นเต้นมานี่บ่เห็นซ้ำ
รัดทั้งพี่รัดทั้ง
ไปเร็วแฮงนอ
เร็ว
เพิ่นสิสนตามใบตองนี่ล่ะตามใบใหม่ อ่ะฝนเริ่มขาดเม็ดแล้วพี่น้องบาดนี้ รุ่นเก็บเห็ดนำกันต่อเด้อพี่น้องบาดนี้ ส่วนอึ่งกะมันได้เกือบสองโลน้อยยายเกต
สองโลพออยู่
ตกโดนเติบอยู่พี่น้องฝน ตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็สามเกือบสี่โมงแล้วล่ะ เพิ่นเริ่มขาดเม็ดตอนประมาณเกือบสามสี่โมงพี่น้องแซวเลยพี่น้อง
โมง แมน
อ่ะลุ้นน้ำกันพี่น้องเก็บเห็ดบัดนี้เป็นเพิงนาฮอเนาะ
แมนจ้าแต่ว่าข่อยพองามงามงามคือผู้เก็บนี่
คักบ่
คัก
ถือฝนใหม่หาวแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ้านบ่ ตัวนี้บานพูนบางแน่พูน
ทั้งผุดจูมบ่นี่พ่อพี่พ่อน้องสองรูปแบบเด้อพี่น้อง
แมนจ้า พูน
มื้อเช้าพากันจับอึ่งมันอึ่งแล้วก็สิมามันเฮ็ดได้บัดนี้
โอ้ยขนาดนั้นเนาะ
อุ้ยมีแต่จูมงามๆตัวนี้ แกงแซ่บคือกันพี่น้องเพิงนาหลายดอกเนาะบัดนี้
โอ้เนี่ยไปพอหลายดอก พอที่
เอาลุยลุยลุยเฮาบัดนี้
ลุยตัวนี้ก่อนจ้า พูน
นั่น
อุ้ยขาอวบๆเลยจ้า
ถึงความมันนำกันพี่น้องเช้านี่ อึ่งกับมันเฮ็ดกับมันได้บัดนี้
อุ้ย พูนขาเป็นขาดอกเป็นดอกเด้อจ้าพูน
พูด ฝนตกมาคนกะหาวเขียดกะหาวพี่น้องห้องแซวเลยเขียดก็ได้
เอาอีหลี พี่อีก
จุ่มบ่
จุ่มจุ่มจุ่ม
อืม
โอ้ยมันเลยจ้า
เอาเถิดเทิงแท้พี่น้องมานี่ตัวนี้เฮ็ดไผ่ยายเกต
เห็ดไข่ <laughs> เห็ดข่อย
เอาพอเฮ็ดตะไคร้พี่น้องมานี่พุ่นดอกนึง
พี่เอกนี่ หลายดอกก็ได้
หลายดอกบ่
แม่นจ้า
เอาเดี๋ยวอย่างไฟตำปนละ
พี่เอก
อึ่งก็ได้ต้มละ
อืม
มือสีมันเนาะ
มือที่มันจ้า
มือสีมัน
พูน
ลงรอตามปลาย่างหน้าพี่น้องแยกเกียจะติงแห้ง
เห็นอยู่ทางหลังเออ
นั่นข้างหลังนั่น เอา
ที่ใดบ่โอ้ยมันถือฝนเนาะ
อืมพี่ดอกนึง เอาเป็นกองเงี้ยวๆพี่น้อง
อุ้ยหมานแล้วจ้าหมานแล้วเห็ดไข่ค่ะเห็ดเท่า
อืม โอ้ย เห็ดไข่เห็ดไข่ทั้งฝุ่นเป็นเห็ดหนาหอ
ไป
นั่นต่อหนานั่นหักดอกบาน เห็นบ่นั่นดอกนึง
โอ้เห็นเห็น ตัวนี้เป็นเสื้อจ้ะ
ดอกนึงปล่อยเป็นเสือ
คนลอยออกเนาะ
อืม พักกันอยู่แต่ไอ้ปลาสังหอมพี่น้องบ่ค่อยได้มาปลาน้องเมฆ
เห็นเห็ดหน้าหอ
นาหอเนาะ บ่ได้ลงปลาย่างหน้าดนพี่น้อง
แมน
บานทีมได้บ่ยะเกต
บานแซวเลยเห็ด
บ่เป็นเสื้อจ้ะ
อืมแต่ที่ได้เนาะ ตัวนั้นเฮ็ดไข่บ่ตอนหนา
เฮ็ดไข่
ได้บ่ล่ะ
ได้ดอกหนึ่งจ้ะ
บ่ค่อยได้มาพี่น้องพากันตามแต่เฮ็ดบดดินอยู่ป่าสังหอมเฮ็ดหนาขาวก็เกิดแล้วตัวนี้
โอ้ยลอยเกิด
เฮ็ดหนาขาวพี่น้อง อีกสามสี่มื้อข้างหน้านี่แห้งสิคักล่ะ
ออกค่ากองแน่แล้วแม่นบ่นี่
อืมเพราะว่าความตื่นเต็มทีเลยตอนนี้
ตัวนี้เปื่อย
ฝนลงอย่างหนัก จักหนักบ่หนักอึ่งจนออกกลางเว้นพี่น้อง
<laughs> จับอึ่งกับม้วนม้วน
จับอึ่งกลางเว้นได้เป็นกิโลสองกิโล ต้มหม้อใหญ่พุ่นละเนาะ
อุ้ยบ่ได้ตึน มันถือฝนฝนแห้งขนาด
เฮ็ดหนาขาว เกิดจนโรยพี่น้องเอ้ยตาเสียดาย
ฝนตกคนเลยโลย
โดนฝนเนาะ
แมนฝนดอกนึง
โดนฝนฝนแห้ง หนาขาวเฮ็ดหยังก็เอาก่อนเฮา มันมานได้ละมื้อนี้เอ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้องเพิงนาฮอบานี่หัวเป็นซองๆเลยพุ่น
แมน
เฮ็ดเพิงนาฮอ มึงแน่
อุ้ย
พี่พี่น้องมีแต่จุ่มงามๆพี่
เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนเด้อ
เอาเปิดเปิดพูนแม่นเบิดพี่น้องพูน เอาหมานคักเด้อบาดนี่
งานคักเด้อบาดนี้
อยู่ไก่ไต่ตองเขาตี
นี่
<laughs> ไม่
ย่างเหยียบก็มีเนาะ
โอ้
มันอยู่ใต้ใบใหม่พี่น้องอยู่ใต้ใบตองมึงแน่เพิ่นกำลังขึ้นใหม่มีแต่จุ่มงามๆเพิ่นหูว่าฝน้สิมาติล่ะนี่
นี่ โอ ย
อุณหภูมิฝนสิมามันก็เลยเกิดมึงแน่
พี่ โอ้ยพี่พ่อใหญ่
มึงแน่พี่น้องพูดเอาเป็นกองยาวๆพี่น้อง
สะออนบ่จ้าสะออนบ่จ้าอึ่งก็ได้จับ
อึงขมัน มานำทางฝนตกพักกันหยุดพักพออึง
จับอึ่ง
<coughs> จับอึง เอาลงมาป่าย่างหน้ามาหมันเห็ดพี่น้องบ้านนี้พี่
โอ้ย เบ้ยพี่น้องพี่อีก
เอฟซีเพิ่นกระพอกันหมดนี้เนาะ
จ้า
ลบผลฝ่อกัน นี่แน่พี่พี่น้อง
โอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมแม่นเบิด
หัวเป็นสองเลยพี่น้องเพิ่นขึ้นใหม่
โอ้หัวหลุด
แน่รุดซ้ำบ่
ย่องบ่ได้
โอ้ เฮ้ย
พี่พี่จ้า
งามเลย เอาขากแห้งพี่น้องคุณ สองสามมือข้างหน้านี่นักกว่านี้พี่น้องเถิดเทิงแท้
อุ้ย
บ่ว่าสิเป็นปลาลุมปลาบนเนาะงามเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
คนเกิดก่อนก็จนบานพี่น้องเอ้ยหางยังแกงได้อยู่
แกงอะไรอยู่จ้า
เอฟ ซี พี่น้องก็ทักถามอยู่ว่าปลาย่างหน้าเฮ็ดเกิดบ่พ่อใหญ่เหลี่ยมว่าซั่น มันก็ตอบบ่ได้พี่น้องเพราะว่าผมบ่ค่อยได้มา
กำลังมา
อืมกำลังมามื้อนี้ตอบได้แล้วพี่น้องเพิ่นเกิดอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ล่ะ เกิดจูเป็นบางโฮม
อืมเกิดเป็นบางโฮม บางหม่องก็เกิดจนโรยก็มีเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ จากว่าฝนหนักบ่หนักจากลำห้วยแห้งๆพี่น้อง น้ำออกแกงเลยบาดนี้
น้ำกำลังมาได้นี่
น้ำกำลังลงมาจากเขาเนาะ
แม่น
อุ้ยรอบนี้สิคักอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ด ครั้งแรกที่น้ำลวงเนาะ
จ้า หมดเท่ากันบ่ค่าจับปืนมาทายเพิ่นไหลมาใหม่ๆบุ้ย
แมน น้ำกำลังลงมาล่ะพี่น้องนี่ หนักคักเด้อพี่น้องรอบนี้ อึ่งคันสิห้องก็ห้องมื้อแรงนี่ล่ะพี่น้องแดงขาเตี้ย แดงเตี้ยอีก
อุ้ย
ฮะอดเอาจะเกตอีกบ่เกินสี่ห้ามื้อดอกบ่ได้ย่างแท้เกิดหลายแท้ จักหน่อยบ่เก็บได้นี่สัญญาณเลยล่ะพี่น้องปลาย่างหน้าบัดนี้
แม่น
บวกกับฝนลงมา
แม่นจ้ะ ว่าฝนไปตกออกบ้างนี่
เต็มที่แท้
แม่
โอ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้อง้
บุ ย
เป็นเหงาเลยบาดนี้
จ้า
อืมเอา
ผลทางผลอีก
ขอภาพก่อน
ปาด
ลงปลาย่างหน้ามันลายเห็ดเด้อพี่น้อง
พี่ อุ้ยมีแต่งามๆเนาะ
มื้อนี้บ่พอกันกับบดดินน้อม
บ่จ้า
หน้าขาวตัวนี้ แดงเตี้ยอีกบ่เฮ้ยอย่างสวยเลยพี่น้องคุณ
โอ้ยแดงเตี้ยจ้า พี่อีกจุ่มหนึง เกิดไหมเกิดไหมจ้า
ว่ามันปลาย่างย่างหน้าเฮ็ดบ่ออกเนาะ
ทำไมพี่พี่พี่อีก
แดงเตี้ยบ่
ผมไปเสือเต็มเลยพี่
อืม
อุ้ยพกไว้ก่อน
คนใดนำฝนรอบนี้แห้งสิคักละบาดนี้
แมน เฮ็ดเท่า
เฮ็ดไข่พี่น้องตัวนี้แม่นบ่
แมนละเนาะแม่นแม่นบ่
อุ้ยดอกอย่างสวยพี่น้องคุณ
โอน อุ้ยเนาะ สวยๆจ้ะ
เอาหน้าขาวตัวนี้ ฝนเพิ่นขาดเม็ดเพิ่นก็ยังคึมอยู่เด้อพี่น้อง ตกอีกบ่จักช่วงบ่ายเนาะ
ตกให้อยู่บ่อยากให้ตกช่วงบ่าย สี่นี่นะ
ตัวนี้หน้าขาว ตัวนี้ปึงกระหมิ่นพี่น้อง อุ้ยดอกงามแห้ง
งาม
หน้าขาว อ่ะอาจสิมันบ่ปานใดเด้อพี่น้องเฮ็ดเสานี่ก็สิว่าเป็นการลงมาอัปเดตปลาย่างหน้าน้ำล่ะพี่น้อง
ถือว่าแกงเนาะ
รอบหน้าคิดว่าคักอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าซุ่มเต็มที่แล้ว
เฮ็ดอุ้งนกหน่อยจ้ะ
เฮ็ดหน้าขาวพี่น้องตัวนี้
พี่ทางพี่
จักหน่อยเพิ่นเกิดนี่เบิ่งเอาบ่เป็นเด้อพี่น้องนี่ความสูนเต็มที่แล้ว
แมนหลายอีหลี
อีกดอกนึง สองดอก แหวกแนวเลยเด้อพี่น้องไผอีกบัดนี้
เห็ดไข่ เห็ดเอา อีหลีมันดอกหนึง
ไข่โพน
พากันเบากันอยู่ว่ามันเห็ดหยัง
เฮ็ดตะไคร่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอา ลงมาข้างล่างบ่มีน้ำ
มาพ่อหอด
แสดงว่าน้ำเทิงเขาลงมาบ่ทันหอดเนาะ
แม่นจ้ะ
พักกันขามช่วงบนน้ำเต็มฝั่งพี่น้อง แต่ลงมาข้างล่างนี่บ่มีน้ำ เดินทางบ่ทันหอดองค์ลงหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่อีก
นี่ก็แม่นเด้นี่เพิ่นอยู่ใต้ใบตองเนาะ
แม่นจ้ะ
เขี่ยออกหล่มซ่าไปเลย เพิ่นเกิดตามที่รูปๆซุ่มๆพี่น้อง แต่ว่ารอบสีมานี่บ้า
ออกเบิด
ทางโน้นทางใดก็สิเกิดเบิดล่ะพี่น้อง
อุ้ยพี่ อุ้ยเขียฝงดงเลย มึงแน่พี่
ใครล่ะ โอ้จูมเพิ่น
อุ้ยมึงแน่พี่น้อง
เอาเขี่ยหาดีๆเบิ่ง เฮ็ดบดดินพี่น้องตัวนี้ ความสื่นบ่พอเพิ่นก็เลยเกิดบ่หลายปานใดเนาะ
แมน
ปกติไม้นี่มันสิเกิดหลายหลายแล้วก็ดอกใหญ่นำ
โอ้
ฮะเดินทางมาพอ หมักยางสุกเด้อพี่น้องบ้านนี้ ส่วนเฮ็ดเพิ่นก็บ่ทันปานใดเนาะ
แม่นจ้า
มันก็
อืม
เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นก็ลงมาหลายนำ
หวานมันยายเหลี่ยม
หวานบ่ หวานเนาะ
หวานเหรอ
อืมเก็บไปฝากลูกหลาน
หิวข้าวบ่ อืม
บ่เป็นน้ำต้นเด้ต้นเพิ่นหวานกับหวาน
พี่
ส่วน เอฟ ซี พี่น้องที่ทักมามันส่งบ่ได้เด้อพี่น้อง
แม่น
ขออภัยหลายๆส่งไปเพิ่นก็เละเนาะ
แม่นจ้ะ เวลานั้นมันเมื่อกัน
เก็บไปฝากลูกฝากหลานก่อนพี่น้อง
มื้ออื่นเพิ่นก็เมื่อ
ให้ดอกเฮ็ดกะมันมาแกงหนึ่งอยู่พี่น้อง
อึ่งก็ได้ต้ม
พึ่งก็ได้ต้มหนึ่ง
อุ้ยกินสิบคนบ่เบิดเลยเนี่ย
สองโลเนาะ
อึ่ง แม่น
มื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องหลากหลายรูปแบบเด้อพี่น้อง ทั้งจับเอิงทั้งเก็บเห็ดทั้งเก็บลูก
เอ้าหล่นเร็วแฮง
ยางปลาบัดนี้
พี่
มื้อแรงก็สิพ่อพี่พ่อน้องในรูปแบบจับเอิงอีกล่ะพี่น้องบัดนี้
อุ้ยหล่นโลดว่าจะได้น้อยได้หลาย
นี่ นี่หน่วยหนึงนี่ เพิ่นหล่นลงไป
โอ้เพิ่นหล่น
หวานลูกสุกๆจังซี่อยากให้ส่งให้พี่ให้น้องทั้งไกลอยู่แต่ว่ามันส่งบ่ได้พี่น้องนี่
หวานดอกว่า
ส่งไปกะเละ
ลงบ่ได้จ้า เอาไปกิน ได้ นี่นี่เอาไว้ห้ามก่อนนี่
เพิ่มเลยเนาะ
แม่นให้เพิ่นเอามืออันนั้น นี่จ้า
มันสิสุกหลายอยู่ดอกช่วงนี้เออนางกำลังเหิม
นี่นี่เห็นบ่นี่ อือ เฮิมนั่น
อืมเริ่มเหิมแล้วนะ
อืม
นอนนี่ก็เริ่มเหิมแล้ว
อันนี้หนึ่งตัวนี้โบมได้จ้ะ
โอ้ยทั้งเทิงเป็นเหลืองๆเลยเนาะ
พี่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 กองกองกองเลยน้องกองหน่อย
เออนี่ เอากล้องลง
เออ กองอีกน้อง ได้
อืม
คุณเดโอเคโอเค
เอาใจ
คนบ่มีผัวแห้งเว้ย สันสันมันสิสม
ฮะ
สมพ่อเม็ด กันนมได้กินหวาน
อืม
กำลังเหิม
ให้ลูกให้หลานเพิ่นเอาเมื่อ
แม่น
อยู่เทิงหัวน่ะ
อืมตัวนี้สุก
ในซุปกินมื้อนี้
ช่วงบ่ายตกอีกใครอยู่ฝนเนาะ
อุ้ยฝอนเลยแล้วยายเกด
คุณทั้งหลัง
ฝุ่นทั้งฝุ่นก็หลายตัวผม
อุ้ยเนาะ
ตัวนี้ก็พอได้อยู่
พอมืออื่นมันก็เมื่ออ่ะนะพอได้อยู่
พุ่นทั้งฝุ่นกองลงไหลบอกเกตตำเตี่ยเลี่ยดินไป สุกเป็นเหลืองๆเลยพุ่น
โอ้ยเนาะ เอาไปก่อนต้น เอาทางไหนอีก
พี่
โอ้ยอันมันขึ้นไว้หน่อย
พี่
<laughs> มองให้
หน่อยไข่อยู่เพิ่นหวาน
ซิมแน่ซิมแน่หวานบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมหน่วยสุกพี่ก้อนก็สิหัวหวานบ่หวานมาซิมหน่วยเฮิมบ่ได้เด้
อืม
เนื้อจ้ะ
กำลังสุกเลยนี่
บ่เข้าไปอันบีบใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงอุ้ยก้อยแซ่บแต่เด่น
แมน
พริกเกลือข้นเข้ากันเนาะ
แมน
นั่นเด้หน่อยนึง
เอ้า
เพิ่นสุกบ่ดนเด้อพี่น้องเพิ่นกระหลวงลูกยางป่านี่เพิ่นสิหลวงเร็ว
แมน
เบิดเดือนพฤษภานี่คาดว่าหลวงเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยหน่วยนี้หน่วยนี้พ่อใหญ่ ของแม่
บื้องามเนาะโอ้
เหลืองอุ้ยหุยเลยจ้า
เหมือนสิมันนี่มันหลายอย่างอีหลีตัวนี่
แม่น
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีเนาะ
อุ้ยหมานสามเด้งพุ่นมื้อนี้
หมันสามเด่งหมันทั้งเห็ดหมันทั้งเอืองหมันทั้งลูกยางป่าพี่น้องนั่นลูกนึงนั่น
<laughs> ใช่
นั่นเหลืองเออเหออยู่นั่นเออ
โอ้
จองลงมา
อ่ะยองแล้ว
จองลงมา
อ้าว
นั่น
ทั้งหมัก
อุ้ยเป็นตะหวานแห้ง นี่ลูกนึง
อย่า
นี่น้อยๆน้อยๆกับบักยางคือกัน
หมดยาง
มันก็สิเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว
<laughs> ข่อยก็เว้าถือคือตัวเจ้าก็เว้าไปแนวใหม่
หวานอมเปรี้ยวก็ได้เปรี้ยวอมหวานก็ได้พี่น้องเครือเพิ่นขึ้นตามต้นติ้วน้อยๆพี่น้อง เจ๊เกตเพิ่นดึงหนาวลงมาเบิ่งแหน่อุ้ย
อุ้ย หวาน
หวานบ่
หวานหวาน
เป็นเหลืองๆเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ตาสะอ่อนแห้งบาดนี่ เอ้าลุยพากันลุยบาดนี่พุ่น
หวาน
ซุ่มดึงบ่ลงคักแห้งยายเกตพุ่น
โอ้ยจะน้อยค่อยดึง
เอ้า
ไป
จองลงมา
มาลังตองแตงพี่น้อง
<laughs> เพิ่นมากดกอีหลีพี่น้องลูกยางป่าปีนี้
โลก หวานหวานตัวนี้หวาน
บ่ว่าเครือใดเถาใดเนาะ
แม่นจ้ะ
รุ่นนี้ส่งบ่ได้เนาะ
บ่
บ่บ่
รุ่นนี้กิน
เละ
อืม
มื้อแรกที่ไปก่อย
ตัวนี้
แซ่บ
หวาน
รุ่นรุ่นนี้กินเอง
รุ่นนี้แซ่บ มีแต่แซ่บกับแซ่บ
พี่เอ้ยเป็นเหลืองๆเลย
หมดแดงไปหลายจ้ะ
หน่วยใหญ่
นี่นี่เอาพวกนี่แน่นี่
ปกติบางปีเครือตำๆจังสีเพิ่นสิบ่เป็นหน่วย
อุ้ย พ่อใหญ่
ปีนี้เป็นเบิดเลยพี่น้องเมืองนี่
โอ้โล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 
เฮ้ย
ยาดึง
โอ้โล
โอ้สิได้ได้บัดนี้
เอง
บ่เขากินเองบ่เป็นหยังดอก
มันข้างงาน
โอ้โอ้โอ้
นั่ น นะพี่น้องสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องมาเบิ่งยอดได้ยอดมันมันหลากหลายอย่างเลยเด้อพี่น้องเช้านี้ อึ่งกะมันไปสองกิโลอยู่เนาะ
แม่นอึ้งเอาไว้รถ
พอ อืมเอาไว้โหลด ส่วนเห็ดก็ได้กระตาหน่อยนึงอยู่พี่น้อง กะมันลูกยางปลาน้ำ เห็ดก็งามอยู่เด้อพี่น้อง
งามเนาะ
เพิ่นก็เกิดเป็นไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
ไม้ที่เก็บก็เป็นปลาย่างหน้าบ้านน้องเมฆน้อยยายเกต
นี่ค่ะ แม่นจ้า
แต่ว่าเพิ่นก็เกิดบ่ทั่วดอกพี่น้องเพิ่นเกิดบางห่มบางไม้
แต่กันโฮมได้เพิ่นเกิดนี่คือสิเก็บบ่เบิดนี่พี่น้อง
แม่นเก็บเบิดแล้วหาใส่ก็บ่มีบัด
บ่ ย่างจนเมื่อย
<laughs> ตอนพอนี่คือสิเก็บบ่เบิดเด้อพี่น้องพอเฮ็ดนี่
โอ้ยจนม่วน
ย่างไปใส่กระตำย่างไปใส่กระตำบัดเก็บเบิดแล้วหาใส่ก็บ่มีบัดนี้ เพิ่นเกิดบางห่มบางไม้พี่น้องความชื้นบ่ทันเต็มทีแต่ว่ารอบนี้เนาะ
สุดยอดเลยอีก บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง
อืมนับไปอีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งพี่น้องหลังจากฝนตกหนัก อ่ะกับพากัน มาเก็บลูกยางปลาต่อแล้วพี่น้องเอาไปฝากลูกฝากหลาน อืมเริ่มสุกเลยเด้อพี่น้องลูกยาง ลูกยางปลาหรือว่าลูกคุย บางพื้นที่ก็เอิ้น ตุมกุย พี่น้องทางสุรินทร์เพิ่นเอิ้นเอิ้นต่างกันไปพี่น้อง
อืม
คนอีสานแถบบ้านคนส่องป่าเอิ้นมักยาง
มะยาง
อืมมักยางเพิ่นอยู่ตามโคกตามป่าล่ะพี่น้องตามป่าเห็ดเครือต่ำๆเพิ่นก็หมากปีนี้ ทุกปีนั่นเพิ่นหมากอยู่เพิ่นหมากสูงเนาะ
แม่ในตะแงนจ้ะแงนแนม
อืมอยู่ปลายย่างเพิ่นได้แงนแนมเบิ่งเอาแต่ว่าปีนี้ต่ำๆเพิ่นก็หมากพี่น้องว่าแต่มีเครือเพิ่นหมากเบิดเอาโลด หมากคักหมากแน่แห้งปีนี้ เอาหมานอยู่พี่น้องเช้านี่หมานหลายอย่างหมานสามเด้งเนาะยายเกต
จ้า
หมานเทิงเอืองหมานเทิงเห็ดหมานเทิงลูกยาง เอาหลังจากนี้ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ลุ้นนำกันมืออื่นพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใดสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมืออื่นพี่น้องบ่แน่ละมือแรงนี่ละพี่น้อง มาจับเอิงลุ้นนำกันว่าสิมานบ่เนาะ
จ้า
กะลุ้นนำกันถ้าเพิ่นตกช่วงบ่ายพี่น้องคาดว่าพอได้จับอยู่ดอกเอิง ถ้าเพิ่นบ่ตกนี่กะโมโหคือกันพี่น้องก็คอยรอลุ้นอ่ะพี่น้องสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ลุ้นนำกันมื้อแลงมาจับเอิงว่าสิมานบ่เนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าถ้าน้ำบ่แห้งก่อนพี่น้องตามหนองตามโบก ถ้าน้ำบ่แห้งก่อนมีสิทธิ์อยู่ได้เนาะ
มีสิทธิ์ลุ้นอยู่จ้ะ
มีสิทธิ์ลุ้นว่าเพิ่นสิห้องอยู่พี่น้องก็คอยรอลุ้นพี่น้อง อ่ะสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ